สวัสดีครับ วันนี้ผมขอคั่นคลิป รีวิว ไม่ใช่รีวิวสิ ขอคั่นคลิปไอที่พูดคุยเกี่ยวกับอาชีพใน Guild Wars และ PVP สักคลิปหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ผมจะพามาดูโปรโมชั่น เติมเงินล่วงหน้า นะครับ เนี่ย Special Gift Thank Promotion เนี่ยนะครับ ก็เราจะมาดูว่ามันมีอะไรบ้าง ก็เติมได้นะครับ ตั้งแต่วันนี้วันที่ 25 วันที่ 25 ถึงวันที่ 27 นะครับ ก็ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ เติมเงินครั้งแรกนะครับด้วยจำนวนเงิน 500 บาท นี่นะครับ ก็จะได้ของพวกนี้ นะ 1 ครั้ง 500 บาทได้ของตามนี้เลย แล้วก็ 500 บาทนะ แล้วก็ อันที่2คือนี่นะครับ เติมเงินด้วย True Money จำนวน 1,000 บาทก็คือ 501 ใบ 1,001 ใบนะครับ ก็จะได้ 2 อย่างนี้ นะครับ ส่วน นี่นะครับ Golden Angel Hairband นะครับ หรือแองทองกระดิกได้นะ ก็ เป็นการเติมสะสมเนี่ย เราเติม 500 กับ 1,000 แล้วใช่ไหมครับ ก็มี 1,500 ละ เราก็เติมให้ครบ 5,000 เราก็จะได้นี่นะครับ แองทองแบบกระดิกมาใส่ ก็เติมอีกสักเท่าไหร่ 3,500 ใช่ไหมก็ได้ 5,000 ส่วนปีกนะครับ ปีกเราต้องเติมอีก 8,500 เลยทีเดียว นะ ก็ใครมีทุนจัดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของ คอสตูมกันดีกว่า กับหมวก นี่นะครับ อันนี้เป็น โปรโมชั่น 500 ก็ได้พวกอาหารนะ ได้ยาปั๊ม HP SP ที่เปิดคาฟ้า ตัวเปิดคาฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ AGI Score แล้วก็ Blessing Score นะครับ ก็ถ้ากดก็ใช้ AB ได้เนาะ เหมือนตอนโค้ดเบต้าแหละที่เราใช้กัน แล้วส่วน นี่นะครับ 1,000 บาทจะได้ หมวกปิโกบิโก้นะครับ ก็ ทำให้เราวิ่งไวอะ่ะ เหมือนเรามี AGI ตลอดเวลาเนาะ แล้วก็ลดเวลา ไล่เวทด้วย ลด delay เนาะ ก็ 1,000 น่ะสำหรับผมอ่ะ ผมมองว่าน่าเติมนะ คือมัน ทำให้เราไม่ต้องเดินช้าเนาะ สำหรับผมก็ว่าจะเติมอันนี้นะ 1,000 True Money แล้วเรามาดูอันนี้กันดีกว่า แองทองและ ปีกทอง อันนี้ ไม่ต้องไปอ่านหรอกครับผมสรุปไว้ให้ละก็คือ เติม501ใบ ใช่ไหม ได้ ของปั๊ม แล้วก็เติม 1,001 ใบได้หมวก เติมอีก 3,500 ได้แองดิกทอง เนาะ แล้วก็เติมอีก 8,500 ได้ปีกทองนะครับ คุณสมบัติคือ บวกโบนัส XP ตั้งแต่วันที่ 28 ก็คือวันเปิดนะครับถึง 31 สิงหา ก็หลังจาก 31 ไปปุ๊บคุณสมบัติโบนัส EXP เนี่ย จะหายไป ปีกทองด้วยครับเหมือนกันเลยจะหายไปเฉพาะคุณสมบัตินะแต่ costume ยังอยู่นะก็ หมวกกับปีกยังอยู่นะแต่คุณสมบัติจะหายไป ส่วน หมวก ปิโกปิโก้เนี่ย ในความคิดของผมอะผมว่ามัน trade ได้ นะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะน่าจะเหมือนแบบ EXE ป่ะ มันก็เป็นหมวก cash shop อะ แต่คือว่าเราเติมใน 1,000 บาทอะหมวกอะมันคือของแถมแต่ cash อะเราได้อยู่แล้ว สมมติคนเติม 1,000 เนี่ยคุณก็ได้หมื่น point ละ 1,000ได้10,000 point นะถ้าเติม 10,000 บาท จะได้ 100,000 point นะ point เราได้อยู่แล้ว ส่วนปีกกับหมวกเนี่ยมันคือของแถม ส่วนเรื่อง ราคามันจะขึ้นไหม มันเป็นของ limited ไหมแน่นอนครับมันเป็นของ limited ครับ ใช่ เพราะเราไม่รู้ว่าตัวเกมในอนาคตจะเอาเข้ามาอีกหรือเปล่า แต่สำหรับผม เองนะผมจะไม่เติมเอาทั้งหมวกทั้งปีกนะครับ ผมว่าจะนะเติมเอาแค่ หมวกปิโกปิโก้ แต่ก็ต้องดูตัวที่ผมอยากจะเล่นก่อนครับว่าผมอยากเล่นตัวอะไรตอนนี้ก็ยังคิดไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมชอบตรงที่มันทำให้เราเดินไวขึ้น แค่นั้นเองนะครับ เนี่ย ก็ รวมๆก็ ประมาณนี้เนาะมาพูดคุยกันก็มีเวลาเติมแค่3วันนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่27เท่านั้นนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันต่อคลิป พูดคุยเกี่ยวกับอาชีพ อื่นๆต่อเนาะสวัสดีครับ